เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คนคุยกันบ้างนะคะ ใครที่เริ่มคุยกันแล้วก็ไปต่อกันที่คนคุยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ มาต่อกันที่คนคุยนะคะ คนคุยชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบให้กับชาวธาตุดินหน่อยค่ะ หกเหรียญยังพร้อมจะทุ่มเทไปใช่ไหมเอ่ย บางท่านเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยมีความเท่าเทียมกันนะคะ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเหมือนคนที่ให้มากกว่ารับ อาจจะพยายามทักก่อนคุยก่อนเข้าหาก่อน หรืออาจจะเป็นการลงทุน อาจจะเป็นการลงทุนในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของเวลา หรือว่าในเรื่องของความรู้สึกก็ได้ คนที่ให้ก็ให้อยู่ฝ่ายเดียว คนที่รับก็รับอยู่ฝ่ายเดียวด้วยเช่นกันเนาะ เพราะฉะนั้นพอมันไพ่หกเหรียญหนึ่งคือ ถ้าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายให้ฝ่ายเดียว คุณก็อาจจะเป็นฝ่ายรับฝ่ายเดียวด้วยก็ได้นะคะ หรือไม่บางท่านก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่เราก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยเหลือเกินยังอยากจะให้เขาคนนั้นอยู่ตลอดเวลาไพ่ใต้สำหรับเป็นไพ่หนึ่งดาบบางท่านน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ค่อนข้างจะ ต้องการความชัดเจนอยู่ในนั้นนะคะ ขอพลังงานภาพรวม4ใบทำไมเป็น6เหรียญเอ่ย หรือไม่บางท่านอาจจะไปเจอคนรักที่เขาค่อนข้างจะใจดีเหลือเกินนะคะ เลยทำให้เราอาจจะรู้สึกคาใจว่าตกลงว่าใจดีแบบนี้ แล้วกับเรารู้สึกยังไงกันแน่ก็เป็นไปได้เหมือนกัน The Lovers บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ บางท่านอาจจะเป็นอารมณ์ตัวเลือกทางเลือกก็ตัวเลือกทางเลือกแหละเพราะว่าเป็นคนคุยเนาะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ในช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่าชาวธาตุดินน่าจะรู้สึกมี passion กับเขา แล้วเขาก็น่าจะรู้สึกมี passion กับเรานะคะ แต่มันเป็นไพ่ The Lovers แน่นอนแหละว่าไม่มีความชัดเจนอยู่ในนั้น มันรู้สึกถึงแรงดึงดูด บางท่านอาจจะคุยกันสัมผัสกันไปถึงขั้นนู้นนี้นั้น แต่ก็ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจนก็เป็นไปได้ แต่มันมีความหวั่นไหวเกิดขึ้นนะ เด็กถือดาบนะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนเนาะ มีไพ่เด็กดาบเข้ามาผมมองว่าข้างในของคุณน่าจะมีคำถามมากมายนะคะ อยากจะพูด อยากจะคุย อยากจะถาม อยากจะรู้มันจะเป็นยังไงต่อไป 1ดาบ6ดาบ โอเค หวั่นว่าเขาน่าจะเหมือนคนที่ดูเหมือนจะเอาจริง แล้วก็ไม่เอาจริง เหมือนจะเอาจริงแล้วก็ไม่เอาจริงหรือเปล่า หวานไม่แน่ใจว่าเขามีช่วงเวลาที่เขาบุกคุณ แล้วเขาก็ถอยไปเองไหม บุกเองแล้วก็ถอยเองหรือเปล่านะ เพราะว่าจากหน้าไพ่ที่เห็นคือ อาจจะมีช่วงเวลาที่เหมือนพยายามจะซีเรียสหรือว่าต้องการความกระจ่างจิตนะคะ แต่ว่าพอเอาเข้าจริงเหมือนพอรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยก็เลือกที่จะหนี บางท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้สึกนะ เขาอาจจะรู้สึกแล้วก็อยากจะจริงจังเหมือนกัน แต่ว่าเขาอาจจะกลัวว่าคุณจะไม่จริงจังกับเขาก็ได้ เพราะว่าถ้าคุณดูเงียบเกินไปหรือว่าดูอ่านยากเข้าใจยากสำหรับเขา ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าบางทีเขาจะเหมือนเข้าๆออกนะคะ เหมือนมาแยบๆแล้วก็หนีแยบๆแล้วก็หนี เพราะอาจจะกลัวว่าคุณจะไม่ได้รู้สึกเหมือนกันก็ได้ เดี๋ยวค่อยดูฝั่งเขาแล้วกันเนาะว่าเขารู้สึกยังไง ไพ่ใต้สำรับไพ่ The Death นะคะ หลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบผลุบๆโผล่ๆเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็หาย หรืออาจจะเคยคุยเคยคบกันแล้วก็จบกันไปเนาะ ขอหนึ่งใบให้6เหรียญหน่อย6เหรียญคืออะไรเอ่ย Strength นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ Justice บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุลเนาะแล้วก็สี่ดาบนะคะผมมองว่าชาวธาตุดินหลายๆท่านน่าจะพยายามหาคำตอบกับสถานการณ์หลายๆอย่างที่เป็นเหมือนกันเนาะหลายท่านอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เราเองก็คิดเยอะ และเขาเองก็อาจจะคิดเยอะเหมือนกันก็ได้นะคะ แต่ว่าในความคิดมันไม่ได้รับการต่อยอดเลยอะไรเงี้ยเหมือนอยากอยากอยากแต่สุดท้ายแล้วมันก็แช่แข็งอยู่แบบนั้นนะคะ ทีนี้ไปดูกันบ้างว่าเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงนี้ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ดูดีกว่าว่าเขาในตอนนี้รู้สึกไงกับคุณเนาะ คนที่ชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์คุยอยู่เขารู้สึกไงกับชาวธาตุดินมังกรประสบการณ์เอ่ย Justice นะคะ ราศีตุลก็มานำเหมือนกันนะเนี่ย9ดาบดูเครียดอยู่เนาะ2ไม้เท้านะคะ บางท่านอาจจะคุยกับคนไกลนะ ต่างจังหวัดต่างอำเภอหรือว่าต่างประเทศเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ The Devil นะคะ บางท่านอาจจะคุยกับชาวราศีมังกรลัคนามังกร เขามีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเขามีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้ว ก็ยังเป็นพัฒนาการที่ยังไม่สามารถจะตัดได้ในตอนนี้นะคะ ถ้าถามว่ารู้สึกไงกับคุณก็สนใจคุณค่ะ แต่ว่าเหมือนมีปัจจัยมีเงื่อนไขบางอย่างที่ก็ยังค้างคาอยู่ตรงนั้น คือจริงๆแล้ว Devil จะเป็นชู้สาวอย่างเดียวไหม มันก็ไม่จำเป็นหรอก บางทีอาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องครอบครัว หรือเงื่อนไขปัจจัยต่างๆ นานานะคะ ที่ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ก้าวข้ามผ่านไปได้ค่อนข้างจะยากในตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเขารู้สึกอย่างคุณเขาก็สนใจคุณนะ แล้วเขาก็ยังไม่ได้ปล่อยวางความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา แต่การพัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงๆจังๆหวันมองว่ายังติดเงื่อนไขบางอย่างอยู่นะคะ ไพ่ใต้สำรับไพ่สี่ถ้วยเหมือนยังไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องการอะไร อ่ะดูซิว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับชาวธาตุดินไหมเอ่ย ห้าดาบ ดูปล่อยบ่อยเนาะ <laughs> แปดไม้เท้าสี่ถ้วย โอเค เหมือนจะอยากแล้วก็ไม่อยากอยากแล้วก็ไม่อยากนะคะ เหมือนเขาอยากได้ความชัดเจนว่าเขาอยากรู้ว่าคุณรู้สึกยังไง แต่ว่าเขาไม่ค่อยเผยความรู้สึกของเขาหรือเปล่าเอ่ย หรือเขาค่อนข้างที่จะกล้าๆกลัวๆไพ่ขึ้นมา5ดาบเป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าบางทีเขาก็อาจจะรู้สึกเหนื่อยกับความสัมพันธ์เกินกว่าที่จะต้องพยายามมากไปกว่านี้เนาะเป็นไพ่แปดไม้เท้าบางทีก็อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนกัน แต่พอจะเอาเข้าจริง ก็ยังนั่งเครียดอยู่ หรือ2ก็คือว่าเขาจะเอาจริงกับคุณและเป็นคุณที่ยังดีเลย์กับเขา ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ก็ต้องดูว่าในความสัมพันธ์นี้ใครเป็นฝ่ายบุก ถ้าเกิดว่าเขาเป็นฝ่ายบุกแล้วคุณเองก็ยังไม่มีคำตอบให้เขาผมมองว่าเขาเองก็คงจะมีความรู้สึกเหมือนเหนื่อยเหมือนกันนะกับการพยายามมากมาย แต่ว่าถ้าคุณเป็นฝ่ายบุกกับเขาแล้วเขาก็เหมือนยังมีปัจจัยมีเงื่อนไขอะไรบางอย่าง บางทีเขาก็คงจะคิดหนักเหมือนกันนะคะกับการไปต่อในความสัมพันธ์นี้เนาะ คือถามไปต่อไหมคงไปต่อแหละ แต่ว่า ความสัมพันธ์นี้มันจะไปสุดที่ตรงไหนก็อาจจะยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ อ่ะโอเค ทีนี้มาดูกันแล้วความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะได้พัฒนากันบ้างไหมเอ่ย หนึ่งถ้วย8ดาบเอ้า อัศวินดาบ6ไม้เท้า จริงๆมันมีโอกาสนะเพราะว่าความรู้สึกมันสามารถที่จะพุ่งขึ้นมาได้แต่ว่าไพ่มันติด8ดาบ มีอะไรบางอย่างปิดกั้นอยู่นะคะมีการบล็อกการปิดกั้นการปิดใจหรืออาจจะเป็นการคิดเองเออเองและทำให้สถานการณ์มันแย่ไปเองก็เป็นไปได้เหมือนกันไพ่ใต้สองเป็นไพ่2เหรียญนะคะผมมองว่าการพัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงจังยังไม่เห็นนะ แต่มีความรู้สึกถึงกันแต่ทำไมมันถึงพัฒนาไม่ได้ล่ะ10เหรียญเห็นไหมมันมีความผูกพันด้วยนะคะแต่บางท่านใครสักคนนึงอาจจะมีคู่หรือมีเจ้าของอยู่แล้วก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างมันหยุดชะงักอยู่แค่นั้นต่อให้จะรู้สึกดีต่อกันแต่ก็ ไม่เติมเต็มความรู้สึกที่มีได้นะคะ เดี๋ยวหวานจะขอไพ่เพิ่มว่า ติด8ดาบที่ตรงไหนเนาะ The Sun ใครสักคนหนึ่งยังค่อนข้างหวงสถานะตัวเองอยู่หรือเปล่าหรืออาจจะหวงพื้นที่ตัวเองอยู่เนาะ หรืออาจจะยังอยากแบบอยู่แบบนี้อยู่นะคะเลยทำให้มันค่อนข้างยากในการพัฒนาความสัมพันธ์ได้แค่เลี้ยงกันไปเลี้ยงกันมาหนึ่งคืออาจจะเป็นคนโลกส่วนตัวสูงหรือสองอาจจะเป็นคนที่ชอบที่จะมีคนแวดล้อมการมีแฟนสักคนหนึ่งอย่างจริงจังอาจจะทำให้ความบันเทิงในชีวิตขาดหายไปอะไรเงี้ยเป็นไปได้เนาะก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้การพัฒนาความสัมพันธ์มันเป็นไปได้ค่อนข้างยากนะคะ ไพ่แต่สมมติไพ่สีดำมันเหมือนถูกแช่แข็งอะถูกดองเอาไว้แล้วก็ยังไม่มีคำตอบ อ่ะทีนี้มาดูกันว่าไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ยให้กับคนคุยธาตุดินเนาะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องเป็นแบบนี้นะคะนี่การอ่านทั่วไปนะ Chemistry มีไพ่ระมัดระวังสัญญาณเตือนมาแทบจะทุกสถานะเลยนะของชาวธาตุดินการกลับมาคืนดีกันแล้วก็ passion ไพ่เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะคะจะสับกี่รอบก็เหมือนเดิม โอเคน่าจะเป็นคำแนะนำของชาวธาตุดินในช่วงนี้แหละค่ะ คือจริงๆแล้วว่าในคำแนะนำจากไพ่ก็คือว่ามันมีความเข้ากันได้ดีระหว่างคุณกับเขาอยู่เนาะแต่ว่าระหว่างทางมันอาจจะมีสัญญาณเตือนบางท่านอาจจะไม่ได้สนใจบางท่านสนใจนะคะก็เอาแค่พอประมาณละกันคือถ้ามันมีสัญญาณเตือนให้ต้องระวังก็ระวังสักนิด แค่แตะเบรกแต่ยังไม่ต้องถึงขั้นแบบเบรกอืดขนาดนั้นถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้มีอะไรนึกออกไหมเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆดูไปก่อนเนาะแล้วก็มีไพ่ reconciliation การกลับมาคืนดีกันบางท่านทะเลาะกันอยู่มีปัญหากันอยู่จริงๆยังสามารถที่จะกลับมาคืนดีกันได้นะคะสามารถที่จะพูดคุยกันได้เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันมี passion ซึ่งกันและกันอยู่ในนั้นระหว่างคุณกับเขามันมีแรงดูดซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าในตอนนี้การพัฒนาความสัมพันธ์อย่างจริงจังจะยังไม่ได้ปรากฏขนาดนั้นแต่มันมองว่ามัน ระหว่างคุณกับเขามันมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงซึ่งกันและกันอยู่เนาะแต่ว่าก็อาจจะต้องใช้เวลาในการค่อยๆทำความรู้จักกัน หรือว่าหาให้เจอว่าสัญญาณเตือนที่มีนี่คืออะไรนะคะ คือต้องบอกก่อนว่าจากไพ่ในวันนี้ที่เราดูมันอาจจะติดด้วยปัจจัยบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์มันยังดูมีเงื่อนไขอยู่ แต่ว่ามันคือการอ่านทั่วไป เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไป recheck ของตัวเองว่าปัญหาคู่ของคุณอะมันคืออะไร และอาจจะลองดูว่ามันสามารถที่จะมีวิธีการแก้ไขได้บ้างไหม เพราะว่ามันมีไพ่ pay attention to red flag ก็คือระมัดระวังสัญญาณเตือน ก็ต้องไปดูว่าสัญญาณเตือนในความสัมพันธ์ของเรามันคืออะไรด้วยนะคะ โอเคค่ะ ชาวธาตุดินสถานะคนคุยก็จะประมาณนี้เนาะในช่วงนี้จน